ผงโปรตีนไข่ขาวครับอะมิโนอัลบูมินตัวนี้เป็นรสมัทฉะนะครับขายดีอันดับต้นๆอันดับหนึ่งของเราเลยก็ว่าได้นะครับ ถังเนี้ยนะครับหนึ่งกระปุกเนี่ยหนึ่งถังเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบกรัมทานได้สามสิบวันนะครับปกติขายแปดร้อยเก้าสิบนะ นะครับสามถังข้ามไปสามถังเลยสองถังไม่ขาย <laughs> สามถัง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหนึ่งถังเนี่ยมันจะตกมื้อละประมาณยี่สิบเก้าบาทครับถ้าคุณซื้อสามถังเนี่ยนะครับก็กินได้เก้าสิบมื้อนะครับก็ตกมื้อละยี่สิบสองบาทถูกกว่าถูกกว่าเดิมเยอะนะครับถูกกว่าเดิมเยอะนะครับฉะนั้นเรามาดูกันว่าเจ้าตัวผงโปรตีนไข่ขาวเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรครับเรามาดูกันนะผมอธิบายก่อนว่าผงโปรตีนไข่อ่าเจ้าตัวโปรตีนไข่ขาวเนี่ยมันเป็นกรดอ่าเขาเรียกว่ามันเป็นโปรตีนสายสั้น ที่ย่อยง่ายและนำไปใช้ได้เร็วนะครับร่างกายไม่ต้องนะครับรับภาระในการขับของเสียที่อยู่ในโปรตีนออกเหมือนพวกเวย์โปรตีนหรือ plant protein เวย์โปรตีนทำจากนม plant protein ทำจากพืชตระกูลถั่วนะครับถั่วเหลืองถั่วลันเตาอะไรก็แล้วแต่ ในพวกนี้มันคือโปรตีนสายยาวที่มันย่อยยากมันย่อยยากด้วยแล้วก็ใช้เวลาย่อยนาน ร่างกายจะต้องทำการคัดของเสียทิ้งโดยตับและไตของคุณจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่นั้น กว่าจะคัดของเสียทิ้งออกแรงเสียแรงไปเยอะนะครับเป็นภาระของตับและไตอีกนะครับกว่าจะดูดซึมถึงคือมันต้องขับของเสียออกมันถึงจะดูดซึมโปรตีนเอาไปใช้ได้นะครับร่างกาย ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ใช้สูญเสียเขาเรียกว่า ตับเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าต้องใช้ใช้แรงเยอะในการที่จะขับสารพิษไอ้พวกสารที่ร่างกายไม่ต้องการนะครับ ออกนะครับฉะนั้นคนที่กินพวกโปรตีนสายยาวพวกนี้ก็จะเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีค่าตับค่าไตสูง นะครับแต่พวกนักกีฬาก็กินดีครับให้เขากินไปเถอะนะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนปกติเนี่ย ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรือออกกำลังกายแต่น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แนะนำให้หันมากินโปรตีนไข่ขาวแทนนะครับในโปรตีนไข่ขาวมันช่วยอะไรก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับโปรตีนไข่ขาวนะครับมัน โปรตีนไข่ขาวเนี่ยโปรตีนไข่ขาวเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า benefit ของมันค่อนข้างจะเยอะนะครับมีวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นรวมถึงกระตุ้นการสร้างอัลบูมิน อัลบูมินคือฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มันวิ่งอยู่วิ่งอยู่ทั่วร่างกายของเราเลยวิ่งอยู่ คือมันวิ่งอยู่ในระบบเลือดของเราครับมันคอยควบคุมแรงดันน้ำเขาเรียกว่าควบคุมแรงดันในระบบเลือดของเรา นะครับควบคุมระดับน้ำในหลอดเลือดของเรา ถ้าน้ำเยอะเกินไปมันก็ขับออกถ้าถ้าเรามีอัลบูมินอยู่ในร่างกายสมบูรณ์นะครับ คนที่บวมน้ำคือคนที่ขาดอัลบูมินท่านจะต้องเคยได้ยินคำว่าโปรตีนรั่วหรืออัลบูมินรั่วเวลาหมอเขาหมอเวลาคุณตัวบวมๆแล้วคุณต้องไปหาหมออย่างเงี้ยนะครับ คนที่ฉี่เป็นฟองเขาเรียกว่าคนที่อัลบูมินรั่วฉี่เป็นฟองแล้วฟองไม่ยอมสลายไปภายในหนึ่งนาที นะครับนั่นแหละคุณเริ่มมีอาการที่เขาเรียกว่าอัลบูมินรั่วเขาเรียกว่า ตับไตมันไม่ค่อยจะกักเก็บอัลบูมินแล้วตับไตเนี่ยนะครับต้องตับตับอ่าไตเนี่ยต้องการต้องการอัลบูมินเนี่ยนะครับไปเป็นตัวในการเขาเรียกว่าบำรุงเหมือนกันนะครับถ้าคนที่ขาดอัลบูมิน คนขาดอัลบูมินครับ ไตก็จะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกไตเสื่อมเขาเรียกคนขาดอัลบูมินเนี่ยมันกักเก็บตัวอัลบูมินเนี่ยไว้ไม่อยู่หรือโปรตีนเอามันกักเก็บเอาไว้ไม่อยู่ นะครับมันก็เลยต้องเขาเรียกว่าไอตัวอัลบูมินก็เลยรั่วออกมา ทำให้คุณเนี่ยเริ่มบวมน้ำสังเกตคนที่เป็นโรคไตแม่งจะบวมน้ำถูกไหมขาบวมแขนบวมหน้าบวมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในเจ้าตัวอัลบูมินเนี่ยมันยังช่วยเขาเรียกว่า ต่อต้านเชื้อโรคที่จะลุกลามเข้ามาในระบบเลือดของคุณนะครับแล้วก็ช่วยซ่อมแซมหลอดเลือดและเนื้อเยื่อที่สึกหรอรวมถึงซ่อมแซมกล้ามเนื้อด้วยนะครับหลังจากการที่คุณออกกำลังกายรักษากล้ามเนื้อด้วย นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จึงเป็นโปรตีนเขาเรียกว่าโปรตีนแห่งอนาคตเลย ครับเป็นโปรตีนที่ดีที่สุดที่เราควรจะทานกันทุกคนและเสริมแล้วต้องทานเสริมกันทุกวันนะครับ ในในหนึ่งเสิร์ฟรับประทานเนี่ยให้รับประทานครั้งละสิบห้ากรัมนะครับในนี้มีช้อนตวงอยู่คุณตักสามช้อนขอกระบอกเช็คหน่อยครับ ในหนึ่งเสิร์ฟเนี่ยเราก็ตักสามช้อนครับคือสิบห้ากรัมส่วนผสมในสิบห้ากรัมเนี่ยผมจะบอกว่า มันมีเราใส่นะเราใส่ ผงโปรตีนไข่ขาวเนี่ยเข้าไปสิบกรัมเต็มๆนะครับถ้าคุณเห็นในท้องตลาดเนี่ยที่ขายกันเป็นลักษณะเป็นถังๆแบบนี้หรือเป็นกระป๋องกระป๋องเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่หรือหรือเกือบเกือบทั้งหมดนะเท่าที่ผมเห็นนะ เขาจะนะครับเคลมว่าเป็นโปรตีนไข่ขาวแต่ว่า ถ้าคุณพลิกดูหลังฉลากเนี่ยนะครับคุณจะเห็นส่วนผสมโปรตีนขาวมันมีแค่นี้เดียวนะครับใส่ไปกินมิกแต่เคลมเป็นโปรตีนไข่ขาวที่เหลือใส่ plant protein นะครับฉะนั้นเวลาคุณกินคุณก็จะเขาเรียกว่าย่อยยากเหมือนเดิมนะฮะย่อยยากเหมือนเดิมฉะนั้นเราก็มาดูที่ตัวของผมเนี่ยนะครับโปรตีนของช่อง Riff X เนี่ยนะเราใส่โปรตีนขาวเต็มๆนะครับในสิบห้าในหนึ่งเสิร์ฟรับประทานสิบห้ากรัมมีโปรตีนขาวอยู่แล้วสิบกรัมช่วยกระตุ้นการสร้างอัลบูมินอัลบูมินก็ดีดีนะครับตามที่ผมกล่าวมาคุณสมบัติตามที่ผมกล่าวมาเลยนะครับ ในสิบห้ากรัมนี้ก็ยังมี mct นะครับก็คือ Medium Chain Triglyceride นะครับหรือ หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกผงน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะแต่ผมผมไม่ใช้คำนั้นผมใช้คำว่า mct นะครับ mct ก็คือมันสกัดมันคือกรดไขมันสายกลางที่สกัดออกจากน้ำมันมะพร้าวในน้ำมันมะพร้าวจะมี mct อยู่ทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็สกัดออกมานะครับแล้วก็ ผมก็นำมานะครับเป็นส่วนเป็นหนึ่งในส่วนผสมหลักนะครับในโปรตีนถังนี้นะครับรสมัทฉะเราเราก็ใส่ผงมัทฉะแท้ๆเข้าไปเพื่อให้คุณได้ นะครับ เขาเรียกว่าได้รับรสชาติของมัทฉะแท้ๆตัวนี้เป็นมัทฉะแท้ๆจากชิซูโอกะ เกรดพิธีการนะครับมันคือเกรดพิธีการนะครับผมตั้งใจใส่ตัวนี้เข้าไปเพื่อให้มันช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ ตัวที่สำคัญเลยก็จะเป็นกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดนะครับกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดผมใส่เข้าไปเพื่ออะไร นะครับคือผมจะบอกว่าคนที่ใช้ชีวิตปกติ ทุกวันทุกวันเนี้ยนะครับกินข้าววันละ วันละสองมื้ออ่ะ มื้อละหนึ่งจานหรือสองจาน นะครับคุณเป็นคนที่ขาดสารอาหารแน่นอนครับ คนขาดสารอาหารอาการมันจะมีดังนี้ครับนะฮะตื่นเช้ามาอ่อนเพลียนะครับอ่อนเพลียเวลาจะลุกก็ออดแอดกว่าจะลุกจากเตียงได้นะครับประกอบร่างใช้เวลาเป็นชั่วโมง นะครับกว่าจะประกอบร่างบางทีก็ประกอบประกอบมาไม่ครบนะครับลุกขึ้นมาจากเตียงก็ยังมึนๆงงๆอยู่นะเขาเรียกคนขาดสารอาหารนะครับเขาเรียกว่าพลังงานนะสารอาหารเนี่ยพลังงานมันไม่พอ นะครับที่ที่คุณนำไปใช้นะครับร่างกายคุณก็เลยรู้สึกอ่อนเพลีย กินข้าวกลางวันก็กินเสร็จปุ๊บก็ง่วงนอนจะหลับให้ได้นะครับง่วงเหงาหาวนอนตลอดทั้งวันและก็หิวจุกจิกนั่นแหละเขาเรียกว่าคนขาดสารอาหารนะครับ รู้ได้ไงว่าขาดสารอาหารคุณลองคำนวณอาหารที่คุณกินในหนึ่งมื้อดูนะครับข้าวหนึ่งจานนะครับคุณก็ลองดูว่าคุณกินข้าวหนึ่งจานมันมีข้าวประมาณร้อยกรัมมันมีหมูประมาณห้าสิบกรัม แค่นั้นน่ะไม่มีอะไรครับนั่นแหละครับสารอาหารที่คุณได้รับนะไม่ถึงห้าร้อยแคลด้วยซ้ำไป นะครับผู้หญิงต้องการใช้ หนึ่งพันห้าร้อย แคลถึง สองพัน แคลผู้ชายต้องการใช้ นะครับ สองพันห้าร้อย แคลถึง สามพัน แคลนะครับต้องได้สารอาหารที่ครบถ้วนด้วยนะครับทั้งอะไรอะ โปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่นะครับทุกอย่างที่คุณกินเข้าไปจะปรับเปลี่ยนมาเป็นกรดอะมิโนจำเป็น เก้าถึงสิบ ชนิดนะครับในหนึ่งวันที่คุณต้องการ ในตัวนี้ผมเสริมเข้าไปให้เก้าชนิดนะครับ แล้วก็มีวิตามิน B3 นะครับไนอะซินาไมด์นะครับช่วยบำรุงผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติฉะนั้นในเนี้ยในกระป๋องเนี้ยที่คุณทานเนี่ยนะครับก็จะมีสารอาหารครบถ้วนเลย คือคือกินเพื่อเติมเต็มสารอาหารที่คุณขาดในหนึ่งวันเนี่ยฉะนั้นผมจึงแนะนำให้คุณกินแค่วันละหนึ่งมื้อก็พอ นะครับตื่นเช้ามานะครับคุณอยากจะ ทานโปรตีนนะครับนะครับก่อนที่คุณจะไปทำงานเพื่อความสดชื่นเพื่อให้คุณมีความกระปรี้กระเปร่านะคุณก็ ตักใส่กระบอกเชคในสามช้อนใส่น้ำแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่านะครับต้องเขย่าเท่านั้นนะครับถึงจะถึงจะละลายนะครับ ตัวนี้เราแถมไปให้ด้วยนะครับแถมกระบอกเชคนะครับให้ทุกออเดอร์นะครับราคาก็ตามที่แจ้งไว้นะหนึ่งกระปุกแปดร้อยเก้าสิบทานได้สามสิบวันตกมื้อละยี่สิบเก้าบาท สามถังเนี้ยนะครับก็ทานได้เก้าสิบวันนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะตกแค่มื้อละยี่สิบสองบาทเท่านั้นเองผมฝากไว้นะครับสำหรับสูงวัยนะครับ ผู้ใหญ่สูงวัยที่ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงคือเรากินน้อยครับเราถึงไม่มีเรี่ยวมีแรงและอาหารที่เรากินก็ ก็ไม่ค่อยจะมีสารอาหารอะไรที่เราที่เราจำเป็นต้องใช้สักเท่าไหร่นะครับคนแก่ชอบกินข้าวกับอะไร กินข้าวกับแตงโม <laughs> กินข้าวกับน้ำพริกกินนิดเดียวนะครับเพราะเขาเบื่ออาหารเขากินได้น้อยนะครับทำให้เขายิ่งไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับเจ็บออดออดแอดแอด นะครับเราเสริมตัวนี้เข้าไปครับวันละหนึ่งมื้อก็พอ และสำหรับคนที่อยากจะดูแลรูปร่างดูแลสุขภาพก็สามารถทานตัวนี้แทนอาหารมื้อเย็นได้นะครับคุณก็จะอิ่มไปถึงจนถึงคุณนอนเลยนะครับสนใจพิมพ์ว่าสนใจใจร้อนทัก inbox ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์มาที่ไลน์บริษัทนะครับ at naturalx นะครับมีทีมงานคอยตอบนะครับและให้บริการให้รายละเอียดท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ